วิธีสอนระบายสีแบบ ระบายแบบขาวแล้วก็มีเงาแบบอ่อนๆแบบนี้
จะชี้แจงไอ้ที่กล้องวงจรปิด
โอเค แต่เห็นแล้วว่าตัวคนแบบสติ๊กแมนมาก่อนก็ได้นะครับ
ที่พยายามจะช่วยเหลือพาคนเจ็บคนเสียชีวิตส่งโรงพยาบาล แต่กล้องวงจรปิดมันออกมาว่าไม่ใช่ ล่าสุดนี้นักข่าวสังเกตเห็นว่าสีหน้าของผู้กำกับสน
นี่เลยครับ
ค่อนข้างเคร่งเครียดนะ พยายามอธิบายภาพในกล้องวงจรปิดนะ
ถ้า คนไม่ได้ดูคลิปใหม่ที่ผมลงผมซีเรียสมากเลยนะครับ ก็ไปดูกันได้
รถประกบท้ายรถที่เขาพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลจริง
อ้อ ถ้าทุกคน
แต่หลงทางเลี้ยวผิด
กดติดตาม ให้ผม
ก็เลยเสียเวลาไปประมาณ 8 นาทีในทางไปถึงช้า
ถึงล้านซับทุกคนก็รู้ว่าผม
แล้วภาพที่โรงพยาบาลก็ปรากฏให้เห็นชัดเจนว่ามีผ้าถุงอยู่ที่นั่น
ยังไม่ถึงล้านซับ ผมจะเปิดหน้าตัวเองนะครับ
นะคะ ส่วนในกล้องวงจรปิดที่มีการเปิดเผยออกมาแล้วไม่ปรากฏภาพเขาบอกว่ามันเป็นอีกมุมนึงมันมองไม่เห็นกล้องมันอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นเขานะคะ
นี่ครับทำเงาแบบนี้เลย หรือใช้ดินสอธรรมดาแล้วกดอ่อนๆนะครับ
เขาอะช่วยเหลือคนเจ็บถามช่วยยังไงช่วยด้วยการสั่งการให้ลูกน้องเข้าไปช่วย
นี่นะครับ ระบายแบบนี้เลยนะครับนะ
นะคะเพราะก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีการยิงกันยังคิดว่าเป็นการยิงขึ้นฟ้า
นี่ นะครับ เงา อันนี้ก็คือเงา
จนกระทั่งมีดาบ
สะท้อนแสงนะครับนะ
ตำรวจชนานัทมาบอกว่านายนายพี่สิวโดนยิง แล้วก็หันไปเห็นว่าสารวัตรสิวกำลังจะตกเก้าอี้แล้วจังหวะนั้นนะคะแต่ไม่เห็นว่าใครเป็นคนสั่งการนะ
นะครับทำแบบนี้เลยนะครับ
ไม่เห็นว่าใครเป็นคนสั่งการเพราะตอนนั้นเนี่ยคือพอปืนลั่นมาแล้วทุกคนแตกตื่นตกใจกันหมดเลยอ้าว
นี่นะครับ นี่นะครับ
แล้วข้อมูลที่บอกว่าเนี่ยมีตำรวจ
แบบนี้นะครับ
รีบหนีออกจากพื้นที่ไปกับผู้หญิง
ก็
ผู้กำกับสนพญาไทบอกไม่ใช่ผม
มันจะไม่ได้จบสั้นแค่นี้นะครับ
นะคะ
อืม
แต่ว่า
นักข่าวก็ถามว่า
ถ้าสอน
เนี่ย จะมีแบบพูดกับนักข่าวอีกไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวปืนลั่นใส่นักข่าวเนี่ย
ทำ ถ้าระบายเสื้อ
เจ้าตัวบอกไม่แล้วครับตอนนั้นกลัวแล้ว
แบบ นี้ล่ะ
กลัวแล้ว
เดี๋ยวลองฟัง
เราก็วาดเสื้อมาก่อนเลยนะครับ
ยิงเลยใช่ไหมฮะ
เห็นชัดว่าเป็นหนอง
เอาสีมาก่อนเลยนะครับ
5/2 7นะ
ได้ยินไหม
คราวนี้ผม
ว่าใครเป็นคนสั่ง
เลือกเป็น
ขับรถ ประกบคันท้ายไปครับ
สีน้ำเงินนะครับนะ
ตามยังไงจากหลังที่ออกไปนานหรือยังผู้การ
ไม่ใช่
ผมไปหลงอยู่ตรงไอ้ LPG นิดเดียว
สีที่ผม ชอบก็คือ
นะมี
อันนั้นอัน
30 ไป
นี้ก็หนึ่ง อันนี้หนึ่งสีนะครับ
นิดเดียว8 นาทีผมก็สั่งการลูกน้องนะ
เอ๊ะ
สั่งการลูกน้องให้
เจอฟ้าแล้วนะ
รถแล้วก็
ครับ
รถผมว่า แล้วก็จอดรอด้านหน้าประตูทางออก
แสดงว่าผู้กำกับเองเนี่ยไม่ได้ออกไปพร้อมกับผู้หญิงตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้
โอเคครับ
ไม่ใช่โอ้โหนี่ต้องข่าวชี้แจงด้วยนะจะเข้าบ้านไม่ได้นะวันนั้น
นี่นะครับ
ไม่มีไม่กล้าแล้วกลัวแล้ว
ส่วนผู้กำกับเบิ้ลพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงที่ยิงตัวตายในบ้านพักนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีภาพที่ยืนยันได้ว่านั่งรถกระบะ
นี่นะครับ นี่นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ
นะคะไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาลตั้งแต่แรกเลยนะคะตั้งแต่แรกเลยนะ
แบบนี้นะครับ
ก็เมื่อวานนี้ทีมสืบสวนคลี่คลายคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4เขาก็รวบรวมพยานหลักฐานการกระทำผิดของตำรวจในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
แต่ เป็นนูดล่ะสองสีนะครับถ้าเป็นนูดสองสี อันนี้ผมระบายได้
การละเว้นปฏิบัติหน้าที่ให้การในศาลนะคะ
ทุกคนก็ว่าแบบนี้
ก็จะพิจารณาข้อกล่าวหาจากพฤติกรรมทั้งหมดทั้งตำรวจและพลเรือน
ไม่ได้นะครับนะ มันอาจจะไม่สวยมากเลยนะครับแบบเนี้ย
ก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาและถ้าหลบหนีก็จะออกหมายจับ ยกเว้นตำรวจที่ให้การช่วยเหลือคนเจ็บตามที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดมี6 คนแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ
แบบนี้ไม่สวยนะครับ ไม่สวยเลยนะครับ
ก็คือกลุ่มที่
ไม่สวย
ช่วยเหลือ
จบคลิปแล้วนะ